สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาจากขายของแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจบ้านกันดีกว่านะครับ กลางคืนบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับผม กลับมาดึกๆ ประมาณ สามสี่ ทุ่มเนี่ยครับผม มาเดินดูสิครับว่าวันนี้ บรรยากาศยามค่ำคืนของบ้านเราเป็นอย่างไรบ้าง จะเอ เจอแล้วครับทุกท่าน นี่แหละครับหลังจาก ฝนตก ที่บ้านก็จะมี เนี่ย ไอ้เจ้าพวกเนี้ย นะครับ ออกมาหากินกัน นะครับ ดูสิครับ มากันเยอะแยะเลยครับผม จะเป็นทั้งหอยทาก หอยเชอรี่ นะครับ พวกเขาก็จะออกมากิน ออกมา หากินใบไม้ต้นไม้ที่อยู่ในบ้านนี้นะครับ ดูสิครับ จะเป็นต้นหญ้าต้นไม้ เขาก็จะตามหากินกันหมดเลย ออกมาเยอะเลยนะครับ อันนี้แค่บางส่วน นะครับ เป้าหมายของเขาก็คือ ต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าเขานั่นแหละครับ มันเป็นวิถีชีวิตเนาะ วงจรชีวิตของเขานะครับ กลางวันนี้ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะครับ มุดอยู่ตามใต้หญ้าใต้ใบไม้หรือเปล่านะครับ แต่พอหลังฝนตกนะครับ ก็จะออกมากันเต็มเลยนะครับ นะครับ ตัวเล็กตัวน้อยออกมากันเต็มเลยนะครับ เป็นวงจรชีวิตของเขาจริงๆนะครับ เนี่ยครับ เป้าหมายของพวกเขาก็คือต้นไม้ต้นนี้แหละครับ บางทีตื่นเช้ามาผมก็จะเห็นเขาเกาะอยู่ตามใบไม้กิ่งไม้พวกนี้ครับผม อันนี้เป็น นะครับ หลังฝนตกตัวนี้ใหญ่มาก นะครับ หอยทากตัวนี้ใหญ่มากจริงๆ เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนกันนะครับ ของที่บ้านนิดหนึ่งนะครับผม หลังฝนตกนะครับ ชาวบ้านเขานอนกันหมดแล้วครับ แต่ผมเพิ่งกลับมาจากขายของที่ตลาดนะครับ นะครับ ต้นไม้ก็ยังชุ่มน้ำอยู่เลยนะครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็ยังมีเมฆฝนอยู่นะครับ คาดว่าเดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะตกทั้งคืนนะครับ น่าจะปล่อยๆลงมาอีก เนี่ยเขานอนกันเงียบสนิทหมดเลยนะครับ ดึกๆก็จะมีแต่บ้านผมนี่แหละครับ นอนดึกที่สุด โดยเฉพาะผมนี่แหละ นอนดึกมากเลยนะครับ บางทีก็ล่อไปตีสองตีสามนะครับ อันนี้คือมุมกาแฟยามค่ำคืนก็จะเห็นมืดๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกินอะไรกันข้างในบ้านดีกว่านะครับทุกท่าน เมนูวันนี้ที่ผมหิ้วกลับมาด้วยก็คือ ขนมปังสังขยากับนมสดนี่แหละครับ วางอยู่บนโต๊ะนี้เป็นยังไงครับ น่ากินไหมครับทุกท่าน นมสดกับขนมปังสังขยานะครับ เนี่ยครับ สังขยาน่าทานมากเลยนะครับ เราก็สามารถราดนมเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ แม่ค้าเขาก็จะจัดเป็นชุดมาให้นะครับผม ไอ้รามชอบกินนะครับ ขนมปังสังขยา ชอบกินสังขยาเยอะๆครับ แบบนี้ครับ อร่อยครับผม มันมีความหวานมันนะครับ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะครับผม ยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ นะ เราได้ขนมปังมานั่งทานนะครับ นมสดสักแก้วหนึ่งนะครับผม อร่อยอร่อยนะครับ อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ นมวัวสดนะครับผม อันนี้ไอ้รามแวะซื้ออยู่หน้าหมู่บ้านนะครับ ตรงหน้าเซเว่น ก็จะเป็นร้านนะครับ ขนมปังสังขยา ดูเนื้อสังขยาสิครับ ฮะ เข้มข้นอร่อยเลยครับ ไอ้รามชอบทานมาก ที่ร้านเขาก็จะมีน้ำเต้าหู้นะครับ น้ำขิง น้ำขิงเต้าหวยอย่างเงี้ยครับผม นมสดแล้วก็มีสังขยาให้เลือกอ่ะเป็นร้านของคุณป้านะครับ แกก็เอารถเข็นมาจอดขายที่หน้าหมู่บ้าน ทุกวันเลยนะครับ วันนี้ฝนตกแกก็บอกว่าขายไม่ค่อยดีครับ ก็เลยแวะซื้อกินหน่อย เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะครับ อร่อยอร่อยครับผม ก็จะเป็นเมนูของหวานอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นเมนูอีกเป็นเมนูหนึ่งที่อ้ายรามชอบชอบมากนะครับ ขนมปังสังขยา สังขยาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะ อร่อยดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ นะครับ ล่ำลากันด้วยการนั่งทานขนมปังสังขยาด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ลากันด้วยบรรยากาศในการนั่งทานด้วยกันแบบนี้นะครับ เป็นมุม โต๊ะในบ้านเล็กๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกนะครับผม ลากันด้วย บรรยากาศแบบนั่งกินด้วยกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ